สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้มาดู น้องโบนะครับ น้อง โบยำ น้องโบตำยำนะครับวันนี้ นี่ครับ น้องโบจะยำแซ่บขนาดไหน นี่นะครับ ก็10 โมงถึง 21 น.นะครับต้ม ยำวุ้นเส้นวันนี้สั่งน้องโบพิเศษยำวุ้นเส้น กุ้งปลาหมึกนะครับดูที่น้องโบจะยำให้ผมร้องไห้อีกไหมวันนี้ วันนั้นผมกินร้องไห้ไปรอบนึงแล้วครับอร่อยมาก วันนี้บอกน้องโบว่าไม่ต้องเผ็ดนะครับ เด็กน้อยกินนะพูดง่ายๆ
เด็กน้อย
<laughs> เด็กน้อยกินนะครับวันนี้
ได้ให้มันเด็ก
วันนี้เราจะมายำวุ้นเส้นนะครับ
พี่สายไม่ตำบักม่วงด้วย ไร
นี่ครับวันนี้น้องโบ ยำวุ้นเส้นให้ ต้องสั่งหลายๆรอบนะครับว่าไม่เผ็ด จริงจะกินตั้งแต่วันนั้นแล้วมาแล้วน้องโบหยุดครับ เลยไม่ได้กินแล้ววันนี้แก้แค่มือใหม่ วันนี้น้องโบบอกหยุดไป1 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะปวดคอ
<laughs> ว่าแล้ว
ทำอะไรปวดคอ
น้องโบหายไป1 วันผมเลยอดกินไป1 วันเหมือนกัน
กินไปหนึ่งวัน
วันนี้เลยต้องมาแก้มือใหม่ครับนี่ยำวุ้นเส้น กำลังลวกผักแล้วก็ลวกวุ้นเส้นอยู่นะครับ ดูนี่นะวันนี้น้องโบจะ ไม่ต้องเผ็ดนะครับอย่าลืมน้องโบครับ ไม่เผ็ดนะครับวันนี้ไม่เผ็ด ไม่ต้องเอาขนาดร้องไห้ถึงแม่ค้านะไม่ต้อง เว้ยน้ำลายไหลแล้วเห็นหั่นมะนาวก็ ใครอยู่ใกล้เคียงโลตัสวัดนาวงก็แวะเข้ามาได้นะครับเนี่ย โทรมาก่อนนะครับก่อนจะมา เอาให้แซ่บที่สุดเลยนะน้องโบ เอาให้แซ่บสุดๆเลย อย่าลืมไปดูคลิปตัวเองด้วยนะ
แม่ค้าก็อยากอายโอ้ยลูกค้าก็ทาย เออเอาคนให้เราเบิ่งนี่เออ
โอ้ยน้ำลายไหลตั้งแต่เห็นน้องโบยมไอ้นี่แล้วครับยำแล้วครับเนี่ย
น้ำลายไหลน้ำลายยายใหญ่
น้ำลายใหญ่เลยครับ นี่ครับ เห็นฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาแล้วดิดูดิ มีหลายอย่างนะครับนี่ ยำวุ้นเส้นรวมมิตร ยำอะไรโอ้มาม่ายำหอยนางรม ยำมะม่วงกุ้งสดยำเล็บมือนาง ยำข้าวโพด ยำไข่เจียว ไข่เยี่ยวม้า นี่ครับ นี่ตำก็มีตำโอ้โหหลากชนิดมากครับ ตำหมูยอตำขนมจีนตำข้าวโพด เดี๋ยวน้องโบจะตำอะไรครับ
ตำมะม่วงจ้ะ
ตำมะม่วงครับ ใส่พริกแล้วครับใส่น้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลปึกอะไรเขาเรียกน้ำตาลอะไรนะตามตาล น้ำตาลปี๊บ ผมก็เรียกผิดเรียกถูกครับ ทำกับข้าวไม่เป็นก็อย่างนี้แหละอาศัยอยู่กับน้องโบนี่แหละ
จ้า
ต่อไปก็ น้ำปลาร้า โอ้ยเห็นน้ำลายไหลแล้วครับ <laughs> เห็นน้ำลายไหลแล้ว ไม่รู้ผู้ชมอยู่ข้างบ้านจะไหลกับผมไหมเนี่ยดูดิ ตอนนี้น้ำลายไหลแล้วเริ่มหิวข้าวแล้ว วันนี้มาแก้มือใหม่ครับวันนั้นเผ็ดไปหน่อย ต่อไปตำข้าวโพดนะครับใส่พริก แล้วใส่
ว่าจังไหน
น้ำตาล
ว่าจังไหนโทรมา
อุ้ยใช้น้ำปลา เป็นตาแซ่บ วันนี้เราก็หลังครัวน้องโบเลยนะครับวันนี้ มาดูบรรยากาศน้องโบตำส้มตำอันลือชื่อครับ วันนี้โคกจะระเบิดหรือไม่เดี๋ยวคอยดูครับ กลัวอย่างเดียวกลัวสากระเบิด เอาละครับนี่โอ้โหสองแรงแข่งขันแล้ว คนหันอีกคนตำนี่ครับ FC ครับ อยู่ใกล้เคียงวัดนาวงก็มาได้นะครับโลตัสสังเกตโลตัสอยู่ข้างๆโลตัสนะครับ โทรมาก่อนนะครับอย่าลืม เพราะว่าลูกค้า
เผ็ดไหมคะ
ตำมะม่วง อันนี้ตำข้าวโพดใช่ไหม ใส่กุ้ง
อย่างเดียวนะคะ
ครับ โบกำลังจะยำอีกรอบแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากนะครับ น้องโบรับคนละครึ่งด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ